สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับวันนี้ผมจะมาพรีวิวนะครับการแข่งขันฟุตบอล FA Cup รอบรองชนะเลิศหรือว่ารอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับหรือว่าเป็นรอบตัดเชือกกันนะครับ เป็นการโคจรพบกันระหว่างทีมที่เข้ารอบฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทั้งสองทีมนะครับ และก็อาจจะเป็นคู่ชิงในฝันของของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ตอนนี้นะครับก็ต้องมาโคจร เจอกันนะครับกับฟุตบอล FA Cup ถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในแห่งเกาะอังกฤษนะครับ แล้วก็การแข่งขันฟุตบอล FA Cup นี้ไม่มีผู้แพ้นะครับเป็นหนึ่งเดียวที่จะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ แล้วก็วันนี้เตะที่สนามกลางคือสนามเวมบลีย์นะครับเดี๋ยวผมมาดูว่าจะเป็นใครมาโคจรที่เจอกันนะครับระหว่างทีมบิ๊กแมตช์ นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ ตอนนี้ครับเป็นการแข่งขันฟุตบอล FA Cup รอบรองชนะเลิศครับระหว่างทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับ กับทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเชลซีอันดับที่ห้ากับแมนซิตี้อันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกนะครับมาเจอกัน คู่นี้นะครับจะเตะที่สนามกลางคือสนามเวมบลีย์นะครับ คู่นี้เตะเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีในเวลาของประเทศไทยนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลที่ว่าเป็นคู่ที่ถูกที่และถูกเวลามากนะครับ เนื่องจากเชลซีกับแมนซิตี้ก็ได้เข้ารอบสู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเชลซีนะครับ ก็คืออ่าชนะเชฟยูชนะบาร์นสลีย์ชนะลูตันชนะมอร์แคมและชนะแพ้ อาร์เซนอลนะครับ ของแมนซิตี้นะครับฟอร์มห้าหลังสุดของในรายการนี้นะครับชนะเอเวอร์ตันชนะสวอนซีชนะแชทแนมชนะเบอร์มิงแฮม แล้วก็แพ้อาร์เซนอลในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งฟอร์มล่าสุดนะครับเชลซีนะครับ เล่น ในบ้านครับแพ้ปอร์โต้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็แมนซิตี้เอาชนะดอร์ทมุนด์สองประตูต่อหนึ่งแต่เกมนี้ครับเป็นเกมที่ถือว่าจะเป็นการสู้กันกันแบบมันพอสมควรครับแล้วก็เนื่องจากทั้งสองทีมเนี่ยอยากจะต้องได้แชมป์เหมือนกันนะครับเนื่องจากแมนซิตี้ก็อยากจะคว้าสี่แชมป์แล้วก็เชลซีก็อาจจะต้องมีแชมป์เนี่ยเป็นเดิมพันที่ว่าจะต้องเอา FA Cup ให้ได้นะครับเนื่องจากเป็นถ้วยสมที่มีศักดิ์ศรีมากพอสมควรนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับ โดยสภาพทีมครับของกุนซือโทมัสทูเคิลนะครับเพิ่งพ่ายต่อปอร์โต้นะครับ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ก็เอาทีมเข้ารอบไปไปได้นะครับ ตอนนี้นะครับของอ่าเชลอ่าทีมเชลซีนะครับ จะไม่มีกองกลางอย่างเช่นโคมาริโอโควาซินนะครับซึ่งเป็นแข้งที่เรียกอยู่รายเดียวนะครับ ส่วนเชลซีนะครับจะมาระบบ สี่ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นเกป้าอัสปิเกต้านะครับ อ่าแล้วก็เดียโก้ซินวาครับอันโตนิโอคอนเต้ลิสเจมส์จอร์จินโยเอ็นโกโลกองเต้มาร์กอสอลองโซคริสเตียนพูลิซิตเมสันเมาส์แล้วก็คายฮาแวตเนื่องจากตัวนี้ครับคริสเตียนพูลิซิตกับ เมสันเมาส์ถือว่าเป็นนักเตะที่ฟอร์มฮอตพอสมควรนะครับ ส่วนแมนซิตี้ครับของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเพิ่งบุกเอาชนะแมดอร์ทมุนด์มาสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับต้องมารอดูความ ฟิตของกุนอาเกโรครับหัวหอกอาร์เจนตินาที่จะฟิตพอหรือไม่ครับ ส่วนเป๊ปจะมาในในระบบ สี่ สาม สาม ครับที่เราคาดการณ์ไว้นะครับคือเป็นผู้รักษาประตูเป็นเช็คสเตฟสเตเฟนครับอันนี้ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูสำรองนะครับ แบ็คขวาคือคายวอลเกอร์รูเบนดิอาส ลาปอนเต้แล้วก็เจาคาเซโลนะครับ สามประสานในแดนกลางครับเควินเดอะบอยโรดิโกเออร์นันเดสอิคายกุนโดกันนะครับ สามประสานด้านบนนะครับราฮิมสเตอร์ลิงฟิลโฟเดนแล้วก็กาเบรียลเจซุสอันนี้คือตามคาดที่ว่าจะลงสิบเอ็ดตัวผู้เล่นนะครับ แต่ แต่ต้องยอมรับว่านะครับณสถาน สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยใครที่เจอสโมสร แมนซิตี้ค่อนข้างหนักพอสมควรเนื่องจากแมนซิตี้ตอนนี้นะครับเป็นทีมที่แข็งเกือบทุกตำแหน่ง แล้วก็สโมสรเชลซีเนี่ยก็เป็นทีมที่มาตรฐานที่กำลังดีขึ้นเรื่อยๆจากการทำทีมของโทมัสทูเคิล ซึ่งซึ่งทั้งซึ่ง ทั้งสองทีมเนี่ย เป็นทีมที่ถือว่าเจอกันมันพอสมควรแล้วก็เป็นทีมที่จะต้องลุ้นว่าใครจะเพลี่ยงพล้ำกว่ากันนะครับคู่นี้จะสู้กันที่ความผิดพลาดคู่นี้ถ้าเสมอกันคือทำการต่อเวลาต่อเวลาเสร็จไม่มีการทำอะไรกัน ก็ดวลจุดโทษณลูกจุดโทษนะครับคือหนึ่งทีมที่จะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอล FA Cup ถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดแห่งเกาะอังกฤษนะครับเนื่องจากทั้งสองทีมนะครับก็กำศึกหนักมาพอสมควร กับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและโปรแกรมที่มีทียิบของทั้งเชลซีและแมนซิตี้ ก็เป็นการวัดกันว่าใครทีมไหนที่มีฟอร์มการเล่นได้มาตรฐานคงเส้นคงวาแล้วก็ เป็นฟอร์มที่ สามารถจะทำให้ทีมตัวเองเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอล FA Cup ครั้งนี้ครับถือว่าเป็นถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในเกาะอังกฤษและก็เป็นถ้วยที่สมศักดิ์ศรีมากที่สุดของเกาะอังกฤษนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับ ผมให้ความมั่นใจไปที่สโมสรแมนซิตี้นะครับเอาชนะทีมเชลซีนะครับ สองประตูต่อหนึ่งหรือหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ อันนี้คือระดับความมั่นใจผมอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอให้พวกท่านนะครับวิเคราะห์กันอย่างแบบมีวิจารณญาณครับอันนี้คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับ ในท้ายที่สุดนะครับ เรามีสามช่องทางคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ แล้วก็อยากให้ เอฟ ซี ของเราครับหรือว่าแฟน คนท่านอื่นครับที่มาชมครับขอให้ทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะครับช่วยให้ช่องเรามีกำลังใจพัฒนาคอนเทนต์ที่ดีต่อไปนะครับผมอยากให้พวกท่านนะครับช่วยกันนะครับให้ทายผลสกอร์ว่าถ้าเชลซีถ้าทีมไหนชนะนะครับเชลซีแมนซิตี้ เอาบอกว่าทีมไหนได้เข้าชิงดีกว่าครับไม่ต้องเอาบอกว่าชนะทีมไหนได้เข้าชิงนะครับ เชลซีกดหนึ่งแมนซิตี้กดสองครับรัวกันที่คอมเมนต์นะครับรัวกันมาเลยนะครับเชลซีกดหนึ่งแมนซิตี้กดสองนะครับเราจะมีของรางวัลมาแจกให้ทุกท่านนะครับ ท่านี้ครับโค้ชเตี้ยขอให้ทุกคนนะครับในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยรักษาระยะห่างทางสังคมนะครับขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ